ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ BMW 525i คันนี้เป็นโฉม E34 ปี 1994 ครับ เป็นเครื่อง 1JZ-GTE นะครับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้ว เกียร์ออโต้ แอร์เย็น ล้อแม็กขอบ 17 แท้ เบรกหน้าอาริโต้ เบรกหลังสกายไลน์ เฟืองท้ายสกาย เดินทางไกลได้สบาย ใช้งาน 2 ระบบนะครับ คันนี้น้ำมันและแก๊ส LPG ภาษีไม่ขาด ข้อมูลและรูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ รถอยู่สุราษฎร์ธานี สนใจก็ลองติดต่อสอบถามขอข้อมูลและรูปภาพเพิ่มเติมจากเจ้าของโดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้หารถดีๆมาให้ชมกันอีกนะครับ